เพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนเดียวเพื่อนเดียว
ไม้ดู
อะไรมึงเอาศพเขามากักไว้ข้างหลังด้วย
โดนยิงนะโดนยิงโดนยิงชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเสียงเสียง
วิ่งมาถึงแล้วเนี่ยถึงไฟแดงตรงเจ้านายจอดอ่ะ
ขับมาเล่นเลยขับมาเล่นเลย
ลงขับมาแล้วเร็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 ว
ลงรถลงรถลงรถลงมาเซ็ตเซ็ตเซ็ต
อย่าเพิ่งลงเร็วนะ
อย่าเพิ่งลงพี่แบ๊กขึ้นก่อนพี่แบ๊กฟังก่อนสิ
มามามานี้มานี้ยิงกดมันจะถึงเท้านะมันจะถึงเท้านะ
มันจะถึงแล้วเนี่ยยิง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 
หาที่ลงหาที่ลง
หาที่ลงด้วยกัน
หาที่ลงหาที่ลง
ลงเอแดงลงเอแดงเนี่ยลงเอแดงลงเอแดงลงเอแดงครับลงเอแดงครับลงเลยลงเลยยิงกดเรื่อยๆนี่ยิงกดเรื่อยๆไอ้จานลง
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่นรอเพื่อนรอเพื่อน
ฆ่าได้เอาไว้หลังไฟฆ่าได้เอาไว้หลังไฟฆ่าได้ฆ่าได้เล่นหลังไฟฆ่าได้เอาศพเข้ามาด้วยฆ่าได้ติดมือไว้ฆ่าได้ติดมือไว้ฆ่าได้ติดมือไว้ครับน้อง
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เสียงกันหน่อยส่งเสียงกันหน่อยไม่ได้ส่งเสียง
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ตรงนี้ล้มชุบเพื่อนเยอะโอพีเขาชุบเพื่อนเยอะ
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
ยิงกันไป
ไปไกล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 
ไปเลย
โคจิระวังไม้โคจิโคจิระวังไม้โคจิ
เพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนเดียวเพื่อนเดียว
ไม้ดู
อะไรมึงเอาศพเขามากักไว้ข้างหลังด้วย
โดนยิงนะโดนยิงโดนยิงชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเสียงเสียงเสียง OP มึงคุยกันเยอะๆชุบเพื่อนด้วย
แมคคานิงแมคคานิงชุบ
ชุบเพื่อนมาไฟ
ฮาลีฮาลีฮาเล่หรอฮาเล่หรอ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กลับมาเล่นกับเพื่อนกลับมาเล่นกับเพื่อนหน่อยกลับมากลับมามากุ๊บเล่นหน่อยมากุ๊บเล่นมากุ๊บเล่น
ยิงหน่อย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 ชุบอยู่ข้างรถเนี่ยมีเนี่ยบ้าเยอะตายเยอะหยิบเพื่อนหน่อย
เยอะเยอะ
ตายเยอะหยิบเพื่อนหน่อยตายเยอะ
ไฟทิ้งมาไฟทิ้งมาข้างไฟทิ้งมาทิ้งมามาทิ้งมา
ไม่ได้ไม่ได้
ข้างหลังดันเข้ามาหน่อยข้างหลังดันเข้ามาหน่อยดันเข้ามาหน่อยข้างในมา
กดหน่อยยิงกดหน่อยเอ้ยมาเอ้ยยิงอีกคนหน่อยข้างในยิงคนหน่อย
ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
เฮ้ยมันมันไปตรงฟ้าไปตรงฟ้าตามหน่อย
ชุบเพื่อนเพื่อนตายเยอะมากชุบเพื่อนหน่อย
มันจะหมดแล้วเร็วๆมันจะหมดแล้ว
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยดิ
ชุบเพื่อนหน่อยหมดเล่นเพื่อนตายเยอะมากชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
มึงรับเพื่อนเยอะๆอย่าไปรับพวกแม่งมานี่เหี้ยเดี๋ยวมันก็ไปแล้วไอ้เหี้ยมึงรับเพื่อนหน่อยแป๊บนึงเพื่อนรับเพื่อนเยอะ
ชุบเพื่อนหน่อย
ใครว่าคามือเขาไว้หน่อยใครว่าคามือเขาไว้หน่อยมึงเอามันนี่ไอ้เหี้ยมึงไม่มี
ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้
เอาพี่จุ๊บไม่ตาย
โอ้ตรงนี้
คามือด้วยคามือด้วยคามือด้วย
เพื่อนเดียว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 เพื่อน
เฮ้ยชุบชุบชุบหน่อยชุบชุบไปป้องหน่อยชุบป้องหน่อยพี่พี่แบ็คแบ็ค
มันต่างยังไงวะซูเปอร์ เอ อี ดี เนี่ย
เมื่อกี้บัฟเพราะว่ามันมีน้ำตาด้วยวะเฮีย
ไม้ไปเซ็นตบไม้ไปเซ็นตบตลอดเพื่อน
ไอตัวนี้ป่ะตัวเนรคุณอ่ะใช่ป่ะ
เฮ้ยซ้ำนี้ซ้ำนี้ซ้ำนี้
ตัวเนรคุณเลยตัวเนี้ย
ถอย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 เล่นทีละคนมีดเล่นมีดเล่น
เฮ้ยตัวเนรคุณมึงไม่มึงไม่พูดแล้ววะมึงแพ้วะ
มีดเล่นมีดเล่นมีดเล่นครับไม้ออกมีดเล่นไม้ออก ปืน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 ไปอยู่ทั้งหลังทั้งหลังมันอยู่ตรงพาวมันอยู่ตรงพาวปืนปืนไปดูตรงพาวหน่อยปืน
ปืนบนดูปืนบนดู
ปืนวนหน่อยปืนวนหน่อย มันอยู่ตรงพาวมันอยู่ตรงพาว
เฮียไม่พูดแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่พูดแล้วไอ้สัตว์ปากดีๆไอ้เหี้ยเออฮะ
สองคนพอสองคนสองคนพอเยอะไปสองคนพอสองคนพอออกมาออกมาออกมา
เอ้ยเอาคนที่มีศพอ่ะออกไปดิ
เออเออคนมีศพออกมาคนมีศพออกมา
คนมีศพออกไปคนมีศพออกไป
พี่พาวอ่ะคนนึงอ่ะเขาไปที่
เขาเกิดเขาเกิดมาเกิดอ่ะ
มีศพออกไปดิจะตาย
โอติโอติโอติวางโอติวางโอติวาง
ถ้าจะเล่นวาง
หมดจัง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 
เฮ้ยทำไมไม่คามือไว้อะทำไมไม่คามือไว้
มาคามือเลยมาคามือ
คามือดีวางทำไมคามือดิ มือไว้ใครคามือไว้ใครมือว่าง